ตลอดจน ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการรัฐบาลอาทิเช่นนายกรัฐมนตรีนายอนันต์ปัญญารชุน พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ท่านก็มานั่งอยู่ในงานนี้แล้วครับพร้อมทั้ง พลอากาศเอกสมบุญระหง ในวัฒนาสวเหมนะครับท่านก็มาพร้อมในงานนี้อยู่แล้วนะครับให้กำลังใจเขาทรายอย่างเต็มที่ทีเดียว นะครับเขาทรายเดินมาแล้วครับตอนนี้ ก็มีถ้วยแล้วก็ถือธงนำหน้านะครับธงไทยของเรา เดินมาแล้วครับตอนนี้นะครับ เราจะขึ้นเวทีอยู่แล้วครับตอนนี้ คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านครับที่ให้กำลังใจแก่เขาทรายกาแล็กซี่ในการชกทุกครั้ง ขอบพระคุณคุณวิระสุสังกรการ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ นายกสมาคมศิษย์เก่าอำนวยสินที่กรุณารับเป็นประธานในการจัดการครั้งนี้
สองสามสี่
ขอกราบขอบพระคุณพลเอกเปรมติณสูลานนท์ พลเอกเทียนชัยศรีสัมพันธ์และคุณวัฒนาสวเหม
สองสามสี่ห้าหก
และขอขอบพระคุณคุณสุรัตน์โอรสานุเคราะห์ แห่งบริษัทโอสถสภาเต้งอยู่จำกัดจากเครื่องเอ็มร้อยร้อยห้าสิบนะครับ คุณวินัยวิรพุทธชงแห่งบริษัทแอนตาซินจำกัด ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุน การจัดการแข่งขันแต่ละครั้งโดยโดยตลอดนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
ขอบคุณคุณบริดีกินขจรที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมที่ชะโมงนครนายกนะครับ
สองสามสี่ห้า
การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดตั้งเวทีมวยชั่วคราวในการแข่งขันครั้งนี้กรมศึกษาอำนวยความสะดวกในด้านสถานที่จัดการแข่งขันบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัดและกลุ่มบริษัทสุราทิพย์คุณเจริญสิริวัฒนภักดีครับ ที่ได้การสนับสนุนครั้งนี้
สองสามสี่
ตอนนี้เขาทรายขึ้นมาสู่เวทีแล้วนะครับ ก็ เขาทรายชกครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเก้านะครับ และเป็นไฟที่ต้องอำลาสังเวียนไป ครับในการอำลาของเขาทรายครั้งนี้นะครับก็คงจะมีคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ครับผู้จัดการก็คงจะต้อง อำลาไปด้วยเหมือนกันนะครับ คือว่าเขาทรายก็รับเสียงปรบมือจากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยภายใน สถานที่นี้อย่างอึงคนึงทีเดียวครับ สำหรับคุณนิวัฒน์ก็ยังมีมวยอีกหลายคนนะครับที่จะมีโอกาสได้ปั้นไปสู่แชมเปี้ยนโลกนะครับ อาทิเช่นเถลิงศักดิ์สิทธิ์โบเบก็มีโอกาสที่จะชิงแชมเปี้ยนโลกเหมือนกันถ้าหากว่าเขาทราย
ผู้จัดการเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ นายวราขำสวัสดิ์ สักขีพยานสมาคมมวยโลกจากเกาหลีใต้ ยังซุกคิม กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีจากสหรัฐ เอ็ด เอ็กซ์เคิร์ต กรรมการให้คะแนนจากปานามา กุสตาโว ปาดิล่า กรรมการให้คะแนนจากเกาหลีใต้ ชุนอีฮัน กรรมการให้คะแนนจากฟิลิปปินส์ ซิลเวสเตอร์ อาเบียนซา แพทย์ผู้ชี้ขาดบนเวที นายแพทย์ยุทธ โพธารามิก กรรมการรักษาเวลา นายเฉลิมนาวานุเคราะห์ เจ้าของร้านอาหารชมวงลาดพร้าวและสวนอาหารช่อชมวงนครนายก ผู้สนับสนุนเอื้อเฟื้อสถานฝึกซ้อมมาโดยตลอดให้แก่เขาทรายกาแล็กซี่ คุณวรรณดีกลิ่นขจร และในโอกาสนี้ นายวีระสุสังกรการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานในพิธีจัดการแข่งขันชกมวยชิงแชมเปี้ยนโลก ระหว่างเขาทรายและอาร์มันโดคาสโตร กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมในนามของประธานคณะกรรมการจัดงานแข่งขันการชกมวย ชิงแชมเปี้ยนโลก รุ่นจูเนียร์แบนเทอร์เวท ระหว่างเขาทรายแกแล็กซี่ และอาร์มันโดคาสโตรผู้ท้าชิงอันดับสาม ชาวเม็กซิกัน กระผมขอขอบพระคุณบรรดาท่านผู้มีอุปการะคุณที่ได้กรุณามาให้เกียรติเป็นสักขีพยานแก่คู่ชกทั้งสอง คู่ชกนี้เป็นประวัติศาสตร์ของการชกมวยของโลก เขาทรายแกแล็กซี่ได้สามารถ ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนโลก นานที่สุดของสมาคมมวยโลก ซึ่งได้รับถ้วยเกียรติยศ จากประธานสภามวยโลก ซึ่งได้ ถวายทูลเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงพระราชทานแก่เขาทรายแกแล็กซี่มาแล้ว นับว่าเป็นเกียรติประวัติแก่เขาทรายแกแล็กซี่เป็นอย่างยิ่ง และครั้งนี้จะเป็นการชกครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบเก้าของเขาทรายแกแล็กซี่ และต่อจากนี้ บรรดาท่านที่เคารพก็จะไม่มีโอกาสได้ชมเขาทราย แกแล็กซี่ต่อสู้บนเวทีอีกแล้ว ในการชกมวยครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการ ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์แล้วยังจะเป็นมหากุศลซึ่งจะนำรายได้ที่ได้จากการจัดงานนี้ ทูลเกล้าถวายสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยอีกด้วย งานที่จัดมาในครั้งนี้นับว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งก็ได้ความกรุณาจากท่านทั้งหลายที่ได้ให้ความเมตตาต่อเขาทรายแกแล็กซี่ เพราะฉะนั้น เราก็หวังอย่างยิ่งครับว่าเขาทรายคงจะได้ รักษาตำแหน่ง ที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ไว้ได้ครับขอขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพ ในขณะนี้ พลโทเสด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์อัญเชิญดอกไม้พระราชทานมาให้แก่เขาทรายแกแล็กซี่เพื่อเป็นกำลังใจในการชก ป้องกันตำแหน่งครั้งนี้ด้วย ขอเชิญท่านประธานในพิธีการแข่งขันวันนี้ พลเอกสุนทรคงสมพงศ์ ขึ้นมอบพวงมาลัยเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาทรายครับ ขอเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรี นายอนันต์ปัญญารชุน ขึ้นมอบพวงมาลัยแก่นักมวยทั้งคู่ครับ ขอเชิญผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริดสโตนคุณสุรจิตนันทศิริ ขอเชิญนายแพทย์ประสิทธิ์พิทูลกิจจาครับ และสุดท้ายนี้ ขอเชิญพลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์ ผู้ซึ่งได้สนับสนุนเขาทรายมาตลอดเวลา ขึ้นมอบมาลัยให้แก่นักมวยทั้งคู่เลยครับ และต่อไปนี้บรรดาห้างร้านผู้แทนบุคคลต่างๆจะได้ขึ้นมอบของที่ระลึกให้แก่เขาทรายกาแล็กซี่ เริ่มด้วยคุณไกรสอนธีรประทีปจากจังหวัดชุมพร ขอมอบสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทหนึ่งเส้นให้แก่เขาทรายกาแล็กซี่ โรงเรียนสอนตัดเสื้อเสริมความงามณัฐการ มอบชุดวิวาสำหรับเจ้าสาวของเขาทรายมูลค่า สี่หมื่น บาท โดยเขาทรายกาแล็กซี่ ชกป้องกันตำแหน่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้ว ดังนั้นเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ขอมอบสร้อยคอทองคำหนัก สิบเก้า บาท ให้แก่เขาทรายกาแล็กซี่ โดยคุณวราขำสวัสดิ์ และมอบ ให้แก่เทรนเนอร์ของเขาทราย คุณพงษ์วิวัฒน์ โดยคุณวราขำสวัสดิ์ แอนตาซิน มอบรางวัลเกียรติยศ เพื่อเชิดชูเกียรติเขาทรายกาแล็กซี่ เป็นโล่เกียรติยศทองคำ มูลค่า หนึ่งแสน บาท โดยคุณสุชาติเกิดเมฆเป็นผู้แทนมอบให้ จากเมืองฮ่องกงคุณสุนทรไคยนันท์เจ้าของร้านนาฬิกาเพนนินซูล่า ใต้โรงแรมไฮแอท ถนนนาธานฮ่องกง มอบสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทโดยคุณสุชาติเกิดเมฆเป็นผู้มอบ เอ็ม ซี ซี ศูนย์กลางรถยนต์มหานครโดยคุณอานนท์ มอบเงินสด สามหมื่น บาทให้แก่เขาทรายกาแล็กซี่ นานาพันธ์ซิลเวอร์เชียงใหม่โดยคุณวิเนศเรืองเมธานพรัตน์มอบสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท ไอวอรี่เฮาส์เชียงใหม่โดยคุณสุเทพเย็นสุข มอบสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท กุ้งอบภูเขาไฟนครปฐม โดยคุณสราวุธนิยมทรัพย์ อดีตสสนครปฐม มอบสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น กุ้งอบภูเขาไฟนครปฐมสาขาเชิงสะพานพระนั่งเกล้านนทบุรี โดยดาบตำรวจ มน มนพักขำ มอบสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น ราชธานีคาเฟ่ถนน